สำหรับการอ่านเพื่อทำความเข้าใจนะคะอาจารย์สามารถแบ่งข้อจำกัดของการสอบการอ่านเพื่อทำความเข้าใจได้เป็น เจ็ด ข้อดังนี้นะคะ ได้แก่ หนึ่ง ด้านเวลา สอง จำนวนข้อและประเภทของข้อสอบ สาม ความยาวของบทอ่าน สี่ คำถามในบทอ่านซึ่งส่วนใหญ่จะแบ่งเป็น หนึ่ง การถามหาเมนไอเดีย สอง ถามหารายละเอียด สาม ถามหาสรรพนามที่อ้างถึงคำนาม สี่ ถามหาคำศัพท์ ห้า ถามเกี่ยวข้องกับการอนุมานหรือแนวโน้มที่เราจะต้องคาดเดาจากการอ่าน ประการต่อมาประการที่ ห้า คือคำศัพท์ในบทอ่าน มีลักษณะเป็นคำศัพท์ทั่วไป หรือคำศัพท์เฉพาะทาง หัวข้อที่นำมาให้อ่านและทดสอบมีลักษณะอย่างไร หก สภาพร่างกายและจิตใจของผู้เข้าสอบ และประการสุดท้าย ซึ่งอาจารย์ถือว่าสำคัญที่สุดก็คือ การเตรียมพร้อม ความรู้และความเข้าใจของผู้เข้าสอบค่ะ ลองไปดูนะคะว่าเรามีข้อจำกัดครบทุกข้อไหม ถ้าเรายังไม่ครบถือว่าใช้ได้นะคะ ถ้าครบทุกข้อเลยต้องไปอุดช่องว่างในข้อจำกัดเหล่านี้ค่ะ ขอให้ผ่านไปด้วยดีค่ะสำหรับการทดสอบการอ่านในทุกสนามสอบค่ะ